ช่วงนี้ตลาดคริปโตเริ่มเขียวนะครับ บิตคอยน์ขึ้นมานะครับ ตลาดหุ้นเอเชีย comeback กลับมาแล้วนะหลังจากที่มีข่าวดีจากจีนแล้วก็สหรัฐนะครับ รวมถึงผมมีมุมมองจากป๋า Michael Saylor มาแบ่งปันกันด้วยนะครับ ที่ AI อาจจะมา drive ราคาบิตคอยน์ได้มากกว่าที่เราคิด หรือว่าในมุมมองที่เราอาจจะคิดไม่ถึงนะครับ มีอะไรกันบ้างที่น่าสนใจวันนี้ไปดูกัน โอเคก่อนอื่นนะครับ ขอพาไปดูที่ราคาบิตคอยน์กันสักหน่อยนะครับ อยู่ที่ เก้าหมื่นหกพัน นะฮะ ถือว่าเริ่มขึ้นมาในวันนี้ สองเปอร์เซ็นต์ใช้ได้เลยนะฮะ หลายๆตัวก็เริ่มเขียวขึ้นมานะครับนะ Worldcoin ขึ้นมา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ Litecoin สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ Fed สี่เปอร์เซ็นต์ Stack หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดูๆแล้วใช้ได้ในตอนนี้หลังจากที่ Bitcoin ขึ้นมา สองเปอร์เซ็นต์ น้องๆ altcoin ก็ดีด้ากันเลยนะครับ แต่เดี๋ยวต้องรอดูนะว่าค่ำคืนนี้ลุงเจอโรม พาวเวลจะว่ายังไงนะครับนะในช่วงตีหนึ่งกับตีหนึ่งครึ่งนะเพื่อนๆจะมีการประกาศในเรื่องของตัวเลขอัตราดอกเบี้ยนะครับ รวมถึงมีการให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวต่างๆนะครับ เดี๋ยวต้องรอดูว่า ลุงจะตอบยังไงนะครับ ตอบดี ตอบไม่ดี ตอบในเชิง bullish ตอบในเชิงไม่ bullish ตอบในเชิง moon หรือว่าเชิง dump อันนี้เดี๋ยวต้องรอดูกัน ซึ่งตอนนี้ตลาดก็คงจะจ้องกันอยู่อารมณ์เหมือนคลิปวิดีโอนี้นะครับ อันนี้ฮาๆดีนะเพื่อนๆ ก็ถือว่ากำลังเขียวๆกันอยู่ดีๆนะครับนะเขียวแบบวันนี้เลยนะฮะ สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหล่อๆหลายตัวขึ้นมาเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้ว่าลุงมาจะจะอาการแบบในคลิปนี้หรือเปล่านะยังไงก็ระมัดระวังกันเอาไว้ด้วยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูสถิติย้อนหลังกันบ้างนะครับ เวลาที่มี FOMC สิ่งที่เกิดขึ้นกับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เป็นยังไง เพราะว่าเราก็พอจะทราบนะว่าถ้า เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ไปเนี่ยนะฮะ หรือว่าตลาดหุ้นสหรัฐไป Bitcoin ก็มีโอกาสจะไป แต่ถ้าไม่ไปเนี่ย อันนี้ก็เสียวๆเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตอนนี้อย่าลืมนะฮะว่าตอนนี้ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เราต่ำกว่าเส้นเฉลี่ย สองร้อย วันนะ อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับ อย่างน้อยๆ ก็ยัง bearish ในระยะสั้นๆอยู่นะครับนะ ในเชิงกราฟ day นะเพื่อนๆ ขึ้นอยู่กับมุมมองของคุณว่าคุณมอง week มอง month อะไรก็ว่ากันไปนะ แต่ตัวเนี้ย time frame day ก็ต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย ซึ่งหลายคนก็มองว่าเฮ้ยแบบเนี้ยน่ากลัวนะครับนะ เพราะว่าอะไรก็ตามที่ต่ำกว่าเส้น สองร้อย ควรอยู่ห่างๆจากมันนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยโอเคละ Bitcoin เรายืนอยู่ได้เหนือเส้น สองร้อย เนาะ แต่ตลาดหุ้นสหรัฐยังนะฮะ อันนี้ถือว่าเป็นจุดที่ต้องระมัดระวัง เพราะว่ามันก็คงจะไม่ดีเท่ากับ เอส แอนด์ พี อยู่เหนือเส้น สองร้อย แน่ๆนะครับ แล้วก็ถ้าเราดูตอนที่เอ่อ เอส แอนด์ พี อยู่ต่ำกว่าเส้น สองร้อย เนี่ย เวลาที่มี FOMC เนี่ย ก็คือไม่ค่อยช่วยอะไรนะเพื่อนๆ ก็ต้องระวังนะครับนะ ซึ่งวันนี้คงจะไม่มีใครตอบได้นะครับนะ แต่ก็ถือว่าถ้ามันจะลงเนี่ย ก็ลงได้นะครับ เพราะว่ามันขึ้นมาก่อน และพอ FOMC เนี่ย มันอาจจะ turn นะฮะ หรือว่าพูดง่ายๆ หรือว่า FOMC มันเหมือนเป็นตัวจุดเปลี่ยนของเทรนด์ก่อนหน้านะครับนะ มันเลยก็ตามที่มันขึ้นอยู่บางทีมันอาจจะลง เมื่อก็ตามที่มันลงอยู่บางทีมันอาจจะขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าเราดูในช่วงก่อนหน้านี้นะครับ เวลาที่ราคาเนี่ยต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย นะครับนะ เวลาที่มันขึ้นเนี่ยบางทีมันอาจจะต้อง retest ก่อนนะ อันนี้คือในรอบตอนปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ retest retest สองรอบ สองสาม รอบนะ กว่ามันจะไต่ขึ้นไปได้นะครับ กว่ามันจะยก low เนาะ ซึ่งก็ ต้องรอดูว่ารอบนี้จะยังไงนะครับ หรือเราอาจจะหวังว่ามันจะขึ้นเป็น V shape กลับไปเลย อันนี้ไม่มีใครรู้อยู่แล้วนะครับนะ โอเค ต่อมาเดี๋ยวเราไปดูข่าวดีกันบ้างนะครับนะ ล่าสุดตลาดหุ้นบ้านเรานะครับนะ โซนเอเชียเนี่ยถือว่าเริ่ม comeback กลับมาแล้วนะครับ หลังจากที่มีข่าวว่าสหรัฐและก็จีนเนี่ยเตรียมตัวเปิดโต๊ะเจรจากันนะครับที่ทางสวิตเซอร์แลนด์นะครับ โดยรัฐมนตรีคลังสหรัฐนะครับคุณสกอตต์แบนเซนนะครับ แล้วก็ทางตัวแทนการค้าคุณจามิสันต้องรอดูนะว่าหลังจากมีการเจรจาเนี่ยจะส่งผลอะไรหรือเปล่า แต่ที่เนี่ยตลาดก็มองไปในทิศทางที่ดีแหละ แต่ก็ถ้าเจรจาแล้วไม่ดีเนี่ย อันนี้ก็ระวังแท่งแดง สิบแปด เมตรกันด้วย โอเค ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูมุมมองของ Michael Saylor กันบ้างนะครับ ที่ได้พูดถึงในด้านของ เอ ไอ นะครับ ที่จะมาเป็นแรงผลักดันให้ราคา Bitcoin พุ่งนะครับนะ อย่างใครที่ไม่ได้ดูคลิปก็สามารถเข้าไปดูกันได้นะครับนะเขาได้บอกนะว่า เอ ไอ เนี่ยจะทำให้ productivity เพิ่มขึ้นเป็นร้อยๆเท่านะ ผมคิดว่าใครที่ใช้ เอ ไอ ก็รู้อยู่แล้วว่ามันเพิ่ม productivity ได้จริงๆนะฮะเรียกได้ว่าเราประหยัดเวลาเพิ่มมากขึ้น แต่ได้งานเยอะเพิ่มมากขึ้นนะครับนะแล้วก็พอเทคโนโลยี เอ ไอ มันเพิ่มผลผลิตหรือว่า productivity ให้กับเราถึงร้อยเท่าเนี่ยบริษัทต่างๆ ก็ผลิตได้มากกว่าเดิม มีเงินเยอะขึ้นกว่าเดิม ทุกอย่างมันเยอะขึ้นกว่าเดิมเป็นร้อยๆเท่าจาก เอ ไอ นะครับแล้วถามว่าเงินที่เยอะขึ้นกว่าเดิมกำไรที่เยอะขึ้นกว่าเดิมจะไปอยู่ไหนนะฮะเมื่อภาคเอกชนมีผลกำไรที่เยอะมากๆ ล้นมือสุดๆ จะเอาเงินไปทำอะไรที่คุ้มค่าต่อผู้ถือหุ้นมากที่สุดล่ะนะครับ take over บริษัทหรอนะฮะหรือซื้อ Bitcoin นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นมุมมองของบริษัทที่ซื้อ Bitcoin ห้าแสน Bitcoin นะเพื่อนๆอาจจะ bullish ไปสักหน่อย อันนี้ก็ฟังหูไว้หู แต่สำหรับชาวคริปโตของเราก็ก็โอเคนะครับนะแต่ถ้าใครอาจจะแบบไม่ได้สนใจ Bitcoin อาจจะรู้สึกว่ามันเวอร์ไปหน่อยนะครับแต่ไม่มีใครรู้อนาคตนะเพื่อนๆอันนี้ก็ถือว่าเป็นมุมมองที่น่าสนใจนะครับเมื่อบริษัทกำไรเยอะขึ้น เงินก็ไหลเข้าสู่ Bitcoin เพราะว่าคุ้มค่าที่สุดแล้วนั่นแหละนะและอนาคต Bitcoin ก็คือจะเป็นของที่หายากในยุค เอ ไอ อ่านี่ถือว่าเป็นสิ่งที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นหลังจากนี้ครับ
And what you're gonna see is, is companies are going to create extraordinary products, extraordinary services. There's going to be a hundred x increase in productivity. There's going to be a hundred x increase in, in everything. We're gonna produce more of everything in every way that everybody can imagine. And if you're a corporation, if you're a private actor, if you're a capitalist, what are you gonna do with that capital? You're gonna roll it into Bitcoin. The A Is are gonna wanna, are, are gonna wanna buy the Bitcoin. The companies are gonna buy the Bitcoin. The demand is going to be for the most scarce, desirable, liquid, fungible capital asset. And so the explosion of productivity with digital property and digital intelligence and digital labor will create an explosion in demand for digital capital. And I think all of those are just mutually, uh, beneficial trends. And if you're a company, you just wanna figure out how your shareholders benefit, how your customers benefit, how, how your employees benefit from this trend.
โอเค ต่อมาเดี๋ยวเราไปดูที่กราฟ Bitcoin กันบ้างนะครับ ก็ถือว่า time frame week บีบตัวเต็มที่แล้วเหมือนกันกำลังจะ cross แล้วนะ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับ แล้วก็ถ้าเราดู time frame day เนี่ย ก็ถือว่ายังเขียวอยู่นะเพื่อนๆ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ยังเขียวอยู่นะครับ ใครที่เขียวแดงก็ปล่อยไหลไปเรื่อยๆนะครับนะ มันอาจจะเริ่มบีบตัวจน cross ตัดลงมาก็ระวังกันสักนิดหนึ่งสำหรับคนที่จะเข้าไปในช่วงนี้นะครับ แต่ถ้าใครที่ยังไม่มีของผมว่าอาจจะรอให้มันย่อไปก่อนดีกว่านะครับ แต่ถ้าใครมีของที่ซื้อเขียวอยู่แล้ว ผมว่าก็ปล่อยมันไปนะครับ run ไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆ เพราะว่าเราไม่รู้เนาะมันอาจจะพัมไปก็ได้หรือย่อมาแบบนี้ก็คือระหว่างทางที่มันขึ้นเนี่ยมันก็มีหลุมมีบ่อเป็นเรื่องปกติมากๆอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าใครเป็นมือใหม่จะเข้าไปตอนนี้ผมว่าอาจจะต้องรอให้ day อย่างน้อยๆย่อลงมาก่อน oversold ซะก่อน เพราะตอนนี้ day ยังไม่เคย oversold เลยนะฮะ ยังไงผมว่าไม่ต้องรีบอะไรนะครับนะเพราะว่าตอนนี้ ราคาก็ยังไม่ได้พัมอะไรสักเท่าไหร่นะครับนะแล้วก็ตลาดหุ้นสหรัฐก็ยังต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย แบบที่บอกไปนะครับก็น่าจะมีเวลาอีกสักพักใหญ่ๆนะเพื่อนๆอย่างน้อยๆ day ควรจะย่อลงมา oversold สักทีหนึ่ง เราค่อยไปนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาแจ้งกันใน Discord หรือว่าคนที่ support กันก็เดี๋ยวจะรีบแจ้งเวลาที่มีสัญญาณอะไรดีๆนะครับและหากใครที่ต้องการ support อย่าลืมกดปุ่มจอยในลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะเพื่อนๆก็ขอให้ค่ำคืนนี้ลุงออกมาหล่อๆนะครับนะขอให้เอ่อเป็นอะไรที่ไม่แดงแล้วกัน แล้วก็ขอให้ตลาดหุ้นสหรัฐกลับมายืนอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยได้ เร็ววันนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ขอบคุณแล้วก็ สวัสดีนะครับ